เรามีคนนำทางแล้วนะ นี่เลย ใช่แล้ว ได้ โอ้ทางดี สุดยอด โอ้ดูทาง สวรรค์เลย นี่ใช่ไหมพี่ยาวไปเลยใช่ไหม
เนี่ย มีเหี่ยวใหญ่
โอ้สุดยอด
เนี่ยพี่ไปนี่นะลงไปนี่เลี้ยวขวาใช่ไหม
ครับ
ลงไปมันจะเป็นทางอ้อมพี่ก็ล้อยซ้ายอ้อมไป อ้อมไปตามทางแล้วมันจะ อ้อมตามป่าไปเลย
ตัดเลาะไปเลยเนาะ
ลัดล้อไปไปถึงมันจะเป็นอิงกมลใช่ไหมขึ้นมอไปเสร็จมันจะเป็นอิงกมลแล้วก็เลี้ยวขวาตามทางไปนี่
โอเคครับ
ไปเรื่อยพี่ไปออกไอ้กง ต้องตา กงต้องตาเนี่ยที่มองเห็นเนี่ย
ครับ
แล้วก็หักซ้ายไปเลย
โอเคขอบคุณมากครับครับครับผมครับครับ
ครับ แต่ว่า
ขอบคุณครับพี่
ไปทางนี้ไปอย่างนี้ตลอดฮะ
ตรงนู้นก็ลงได้ใช่ไหมพี่
จ้ะ
ที่เราถ่ายรูป
มันได้มันทางมันไอ้มัน
ประมาณนี้
ประมาณ แต่มาทางเนี้ยชัวร์ดีกว่ามันบุกลุกอันนั้น
ใช่
อ๋อ
เป็นร่องน้ำลึก
ตอนแรกผมบอกไงทำไมเขาลงมาได้เลย
จ้ะ
มันเป็นร่องน้ำลึกก็ดูซ้ายดูขวามั่งเผื่อมีกระทิง
อ๋อ จ้ะ
ครับเนี่ยลงไปเลี้ยวขวาแล้วก็ตามทางนี่ไปเลยมันจะ
โอ้กระทิง
มี
ไปเรื่อยเลย
แล้วที่บอกว่าหักเลี้ยวที่บอกหักเลี้ยวซ้ายขึ้นไปนั่นก็คือทางลูกรังขึ้นไปอีกใช่ไหม
กระทิงผมจะเก็บภาพมันไว้
ไหนอันไหนครับ
ที่ว่าไปถึงตรงข้างล่างแล้วหักเลี้ยวซ้ายขึ้นไปอ่ะ
พี่ จะวิ่งตามทางนี้ไปตลอดไปถึงเส้นนู่นเลยแหละทางออกนู่นแหละ
จ้ะ จ้ะโอ้เยี่ยม
อ่า
พี่ไปถึงนู่นนะไปตามทางไปเรื่อยแล้วพี่เนี่ยบ่อไหมพี่ก็ไต่ตามแล้วก็หักมัน
อ่า
จ้ะ
จะไปนู่นแหละ
อ่าไปนู่นแล้วมันเป็นถนนดำเหรอ
จ้ะ
ใช่ลูกลังออก
ลูกรังไปเรื่อย
พอไปถึงไอ้บนมอเสร็จจะเป็นไอ้ อิงกมลอ่ะพี่ไม่ต้องไปเป็นรีสอร์ทอันนึงอ่ะ
ๆอ่า
พี่หักขวาออกเส้นนู่น
อ๋อ
อ่า
พอไปนู่นไปไม่ได้มันทางมันตัน
อ่า
มันรก
อ๋อ
แล้วช้างมันก็อยู่แถวนั้นด้วยตอนนี้
อืม
อ๋อ
ครับ
ช้าง
ออกอย่างที่ผมว่าแล้วพี่ออกไปเรื่อยเลย
จ้ะค่อยๆไปเนาะโอเค
ไปแล้วไปถึงถนนดำอ่ะพี่เลี้ยวซ้ายไปน่ะพี่จะเห็นผ่านฟอร่าเห็นไหมน่ะขาวๆน่ะนะฟอร่า
อ๋อผ่านฟอล่า
ครับ
แล้วก็ค่อยแล้วก็ยืนถนนดำไปเรื่อยๆทีนี้แล้วก็มีทางเข้าลัดอยู่เห็นอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วก็ไป เรื่อยๆไปได้ ไอ้ทางเข้าฮักจังอ่ะ
เห็นอยู่ใช่อย่างนั้นไอ้ตรงนั้นอันนั้นผมรู้จักอยู่ผมเคยไปแต่เส้นนี้ไม่เคยมา
เส้นนั้นแหละพี่ตรงไปเลย
ก็เลยอยากมาดู
ก็ วิบากก็ชอบวิ่งมาเนี่ยมาดู
จ้ะขอบคุณมากครับไปครับครับผมครับผม
โอเคพี่ขอบคุณครับพี่
คันจักแสน
<laughs> แพงอยู่ ไปแล้วครับได้แล้วได้ทางแล้ว ว้าวโคตรเท่พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตพี่ก็ว่าไงนะล้มพวกมึงล้มไม่เกี่ยวกับกูนะ กูพามึงมานะมึงอยากขี่แบบนี้ โอ้โหสวยมากอะ โอ้โหระวังลื่นนะระวังลื่น ระวังลื่นนะ